Garmin Edge ห้าสองศูนย์ นะครับ เครื่องนี้ เปลี่ยนชุดหน้าจอใหม่นะครับ อันนี้เป็นชุดหน้าจอของเดิมที่เสื่อมสภาพนะครับ เมื่อเปิดออกมาก็จะมี น้ำเซลล์ไหลออกมานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชุดฝาหลังของเดิมนะครับ ที่ปุ่มกด เปื่อยขาดทั้งหมด ห้า ปุ่มนะครับ อันนี้ก็ได้เหมือนใหม่นะครับ นี่นะ ปุ่มกดเหมือนใหม่นะครับ ฝาหลัง ชุดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะกดสั่งงานให้ดูนะครับ ว่าสามารถกดสั่งงานได้ตามปกตินะครับ อันนี้เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ทำงานได้ตามปกติ ก็ต้องแนะนำนะครับว่าการ ปิด กลับคืนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการป้องกันน้ำนะครับ แต่ก็ ถ้าเจอฝนนะครับ ก็ควรให้เก็บใส่กระเป๋าหลังนะครับ แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวได้ตามปกตินะครับ แต่ทำไมถึงบอกว่า กันน้ำฝนไม่ได้นะครับ เพราะว่าแรงลมที่ปะทะเข้ามานะครับ ก็จะมีแรง ลมดันน้ำเข้าไปนะครับ ซึ่งการซีล ก็ไม่สามารถจะปิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ก็ตรงนี้ ก็ต้องแจ้งให้ทราบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับ ปุ่มเลื่อนลง นะครับ เลื่อนขึ้น ย้อนกลับนะครับ ปุ่มตกลงนะครับ นี่นะฮะ สามารถกดสั่งงานได้ตามปกติทุกอย่างนะครับ ก็ตั้งเวลาด้วย จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ก็ตรงนี้สามารถที่จะกดสั่งงาน ใช้งานได้ตามปกติ นะครับ หลังจากที่ของเดิม เสื่อมอายุการใช้งานนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ จริงๆเขาไม่ได้ให้ซ่อมนะครับ ก็ เขาให้ซื้อใหม่อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าพวกปุ่มกดซิลิโคนพวกนี้ไม่สามารถใช้วัสดุอะไรมาเชื่อมต่อได้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์ เราก็ยินดีให้บริการใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ใส่เคส ซิลิโคน ไว้นะครับ ก็จะช่วยป้องกันเวลาตกกระแทกได้นะครับ นี่นะฮะ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ